อันนี้คือตัวอะไรลูกมีตัวอะไรบ้างนะเอาเอาขึ้นมาโชว์ทีละตัวนะครับอันนี้ตัวอะไรครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่าไรโนซอรัสตัวนี้คือตัวอะไรครับฮิปโปฮิโปเราเรียกฮิปโปว่าอะไรภาษาอังกฤษฮิปโปเปตมัสตัวนี้ล่ะครับเจ้าก็ เสือโครง่งภาษาอังกฤษเสือเรียกว่าอะไรชาร์กิชาร์กิ่งตัวนี้ล่ะไลออนไลออนเจ๋งมากนนมีตัวอะไรอีกครับอันนี้ตัวอะไรครับม <Monkey. S 1> องกีมอนกีมีตัวอะไรอีกครับ เดียไหนเอาเดียมาโชว์หน่อยเดียเป็นตัวยังไงนะเดียมีอีกไหมมีอีกตัวไหมเอาเดียมาโชว์หน่อยเอ้ยทำไมไมมีจ้ะกับแรดอ้ะเดียกับแรดเดียเดียเดียกับไรเนาะสุรัตฮิโปกระเจีฮิปโปเตมัสอันนี้อะไรมันอันนี้คือเสือชีต้าลูกเสือดาวหรือเสือชีต้าเสือชีต้าเฉิตาตัวนี้ก็ชีต้า เขามันหายไปหมดเลยเหลือตัวอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ตัวอะไรลิงอ๋อเก่งจังเลยมีตัวอะไรโชว์อีกไหมหมดแล้วอันนี้จัตตัวเด็กของปปเปอร์นี่ปปเปอร์กําลังสนใจเรื่องรถอันนี้อันนี้มาโชว์ใส่ตัวนี้ตัวอะไรลูกเต่าเต่าอะไรอ่ะเต่าว่ายน้ำเองมันเป็นเต่าทะเลหรือว่าเต่าน้ำจืด อันนี้เต่าทะเลหรือเปล่าเต่าทะเลเต่าทะเลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเต่าตัวซีซีไรซีเต่าตัวอ,อ,อันนี้เต่าอ,อะไรเต่าอะไรอันนี้เท่าเท่าเฉยใช่ไหม,ไมตัวนั้นมันตกหมดเลยตกหมดเลยอ่ะมีตัวอะไรอีกเอามาโชว์แม่หน่อยอันนี้ตัวอะไรครับแบ่แบ มีตัวอะไรอีกครับตัวนี้ตัวอะไรไดโนเสาร์ <inos> ไ <inos> โดโนเสาร์ไดโนเสาร์บัฟฟาโลบัฟฟาโลตัวนี้คือบัฟฟาโลบัฟฟาโลสู้กันเอาตัวนี้ล่ะครับตัวอะไรครับอจอกจอกน้าแต่นี่กล่องละลายกล่องใส่ของเล่นไงเอาใส่เร็วๆเก็บใส่กล่องให้แม่หน่อยเร็วไปเก็บเก็บยังไง ทำอีกเหรอ,อรโอเคครับ